ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่าทีของนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องโฆษณาของ Lazada เนี่ยไม่ใช่ท่านไม่ได้เพิ่งพูดวันนี้วันแรกนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะวันแรกๆเลยก็ ทั้ง ให้ความเห็นแล้วก็ผ่านทางคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลแล้วนะครับในขณะที่กระทรวง ดี อี เอส นะครับที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงหน่วยงานหนึ่งนะครับเมื่อวานรัฐมนตรีว่าการก็คือนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมต่อเนื่องนะครับกรณีของการตรวจสอบเว็บไซต์และแพลตฟอร์มดังกล่าวเนี่ยนะครับที่มีลักษณะ ก้าวล่วงสถาบันเนี่ยนะครับโดยคุณชัยวุฒิบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานและทำงานร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.ซึ่งเรื่องคดีเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปแล้วและยังมีคำร้องไปที่ศาลเพื่อขอให้ปิดกั้นการเข้าถึงแพลตฟอร์มรวมถึงการแชร์ผ่าน YouTube Twitter Facebook เบื้องต้นพบทั้งหมด สี่สิบสอง ยู อาร์ แอล นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณชัยวุฒิบอกว่า หากแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้รับการแจ้งจาก ดี อี เอส นะครับแพลตฟอร์มก็จะมีการปิดตัวเองเพราะถ้าหากไม่ปิดก็จะมีความผิดคือถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายอื่นๆด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับนักข่าวถามว่าปิดไปแล้วกี่ ยู อาร์ แอล นะครับรัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่แต่คาดว่าน่าจะสามารถปิดได้เกือบทั้งหมดเพราะมีความผิดชัดเจน ประเด็นหนึ่งที่นักข่าวถามถึงท่าทีของหน่วยงานรัฐนะครับ ว่าการออกมาแบน Lazada แบบนี้เนี่ย
อืม
นะจะไปกระทบต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆหรือไม่เพราะเรื่องนี้ สื่อก็รายงานไปไม่ใช่เพราะสื่อไทย
สื่อต่างชาติด้วย
สื่อต่างชาติเขาก็รายงานนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนไทยและองค์กรต่างๆที่จะตอบโต้การกระทำที่ไม่เหมาะสมทั้ง Lazada และแพลตฟอร์มอื่นๆที่ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในทางที่ไม่เหมาะสมถ้าไม่ตักเตือนและส่งสัญญาณว่าเราไม่เห็นด้วยก็จะมีการกระทำแบบนี้กันอีกไม่จบไม่สิ้นนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ครับ
คืออย่างนี้ตอนนี้ก็คือ Lazada เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมร่วมกับ เอเจนซี่โฆษณา นาราอะไรเนี่ยนะแล้วก็ เราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ทำงานร่วมกับ ปอทครับดำเนินคดีไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคำสั่ง ไปศาลนะเพื่อขอปิดกั้น ซึ่งปิดกั้นเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นเฉพาะ Lazada เพราะมีการแชร์ผ่าน YouTube Twitter Facebook อะไรพวกนี้นะ ถ้าเราพบตอนนี้มี สี่สิบสอง ยู อาร์ แอล ซึ่งผมก็ได้ให้ ทางกระทรวงทำเรื่องไปที่ศาลแล้วเพื่อขอคำสั่งศาลในการปิดทั้งหมดแต่จริงๆเนี่ยแพลตฟอร์มส่วนใหญ่ถ้าเขาทราบว่ามีความผิดแล้วก็มีการแจ้งจาก กระทรวงไปเนี่ยเขาก็จะปิดเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ปิดเนี่ย เขาก็จะมีความผิดนะฮะเป็นผู้ร่วม กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือกฎหมายอื่นนะ แต่ถ้าเขาปิดออกไปเขาก็จะไม่ อาจจะไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดกำลังให้เจ้าที่ตรวจสอบอยู่แต่ก็น่าจะปิดเกือบทั้งหมดแล้วล่ะนะ
เราจะมีมาตรการ
เพราะนี่มันชัดเจนอยู่แล้วมีความผิด
เราจะมีมาตรการการป้องกันไม่ให้มันมันยังไง
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เอเจนซี่โฆษณา รวมถึงพวกอินฟลูเอนเซอร์นะคนที่อยู่ในวงการประชาสัมพันธ์โฆษณาต่างๆเนี่ย ต้องมีจรรยาบรรณนะต้องมีสมาคมวิชาชีพที่กำกับดูแลก็ต้องมาพูดคุยกันว่าการจะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องทำให้ถูกกฎหมายนะครับไม่ผิดศีลธรรม นะไม่ไปบูลลี่หรือไป ทำให้สังคมเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีและเป็นสิ่งสำคัญที่ สมาคมโฆษณาต้องกำกับดูแลกันนะครับคือถ้าถ้าให้หน่วยงานรัฐหรือให้รัฐบาลเนี่ยไปสั่งไปคุมเนี่ย มันก็คงไม่เหมาะสมอะนะครับมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของพวกท่านในการที่จะแสดงความคิดเห็น ตามรัฐธรรมนูญแต่ก็อยากให้เคารพกฎหมายแล้วก็ ทำให้เหมาะสมตามหลักศีลธรรมและเป็นไปตาม บริบทที่สังคมไทยเขารับได้นะครับอะไรที่สังคมไทยรับไม่ได้ก็อย่าไปทำนะครับมันทำให้เกิดความขัดแย้งด้วยแล้วก็สุดท้ายธุรกิจ ที่ท่านจะโฆษณาเนี่ยมันก็เสียหายเองอะไปไม่ได้หรอกนะครับถ้าไปทำอะไรที่ขัดความรู้สึกคนไทย ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของ ของคนไทยนะหรือของ องค์กรต่างๆที่จะไม่เห็นด้วยหรือที่จะตอบโต้การกระทำที่ไม่เหมาะสมของ Lazada หรือของใครก็ตามนะที่ ที่ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียหรือในทางที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับสังคมไทยถ้าเราไม่มีการ อะไรเขาเรียกกันนะตักเตือนหรือส่งสัญญาณว่าเราไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้กันอีกมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะแล้วเราก็ต้องส่งสัญญาณให้เห็นว่าคนไทยรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ ให้เขาหยุดกระทำอีกนะครับนี่คือเป้าหมายของเรานะผมว่าเป็นการส่งสัญญาณให้ ให้ภาคธุรกิจหรือว่าคนต่างชาติเห็นว่าคนไทยเรารับไม่ได้กับสิ่งที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้นะครับ